ได้คุยได้ทำมาแล้ว เอาจริงๆนะ
เพราะว่าวันนี้ปัญหา สั่งมาแล้วก็ส่ง คือมีพรรคโอกาสใหม่มีเราไม่มีมืดครับ
รายการในวันนี้ค่ะ สวัสดีพี่น้องประชาชนนะคะคนตัวจริงเสียงจริง มารวมตัวกันที่นี่แล้วค่ะ ในวันนี้ ไม่ขายฝัน ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไก่อรพินเพชรพักเบอร์สิบเอ็ดค่ะ
พงเพชรทัศน์ผู้ล่วงลับไปแล้วกว่า ยี่สิบ ปี คุณแม่สกอนงเพชรกรุงเทพมหานครและเป็นโฆษกของกรุงเทพมหานครผลงานในระดับท้องถิ่น เล็กๆนิดเดียวเองเนี่ยนะเยาวชนเรานะคะสำหรับเยาวชนลูกหลานเราเนี่ยตั้งแต่มัธยมม สี่ ม ห้า ม หก จนถึงปริญญาตรีนะคะ มีแน่งบประมาณ ที่ทำมาหากินของเขา พ่อค้าแม่สามร้อยบาทเด็กจะใช้อะไรได้บ้าง ห้าสิบบาทใช้ในเรื่องของอินเทอร์เน็ตที่เด็กๆจะใช้ค่า อย่างเดียวคือค่าเช่านะคะ ที่เดิมเราไม่ต้องจ่ายค่าที่จอดรถไม่ต้องจ่ายค่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องชาวดินแดงพญาไททุกท่าน จริงๆเนี่ยเวลาให้อนุสรีห้านาทีก็พอแล้วอยากให้พี่น้องฟังพี่ไก่มากกว่าด้วยซ้ำเพราะว่าคนนี้แหละคือคนที่จะมาทำงานรับใช้พี่น้องอนุสรีเนี่ยเป็นแค่ผู้ชื่อไก่อรพินเนี่ย วันแรกที่ดิฉันชวนว่าให้มาอยู่พรรคโอกาสคุณไก่อรพินมีเงื่อนไขอะไรไหม เพราะว่า การเมืองเดิมความว่าอะไร แต่ผู้หญิงที่ชื่อไก่อรพินบอกกับดิฉันว่าไม่มีเงื่อนไขใดๆขอมาทำงานให้กับพี่น้องชาวดินแดงพญาไทคำตอบเดียวเท่านั้นแหละค่ะดิฉันบอกว่าไม่อยู่เลยพรรคโอกาสใหม่ วันนี้ อนุสรีขอประกาศว่า ถ้าดินแดงพญาไทมีสอสอชื่อไก่อจะลาออกเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นนายกท่านเลือกคนดีๆนะคะขอให้อนุสรีเพราะคนดินแดงเขารัก แล้วจะได้เข้าไปเจรจาแล้วอย่าเอาทหารกับตำรวจเข้าไป ให้ส่งผู้หญิงเข้าไปแวดล้อมเราอยากให้พี่น้องอยู่กันแบบคอนโด ที่มีความสุขจะต้องไม่ย้ายเขาออกดังนั้นการเคหะต้องสละ สำนักงานตัวเองที่โรงแรมทีเรียกว่าอัตราชุมชนเพราะเราเป็นชุมชน เราไม่ใช่อัตราพาณิชย์ นี่คือข้อที่สองและข้อที่สามก็คือครม.และต่อไปก็คือจะต้องมีสสไก่เข้าไปผลักดันพรบการเคหะแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถกำหนดให้พี่น้องสบายใจได้ คนที่อยู่จะต้องดำรงชีพได้ไม่จนกว่าเดิมนี่คือหลักการครั้งแรกของการตั้งเรียกว่าอัตราชุมชนเพราะเราเป็นชุมชน เราไม่ใช่อัตราพาณิชย์ นี่คือข้อที่สองและข้อที่สามก็คือครม.และต่อไปก็คือจะต้องมีสสไก่เข้าไปผลักดันพรบการเคหะแห่งชาติปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะสามารถกำหนดให้พี่น้องสบายใจได้นะคะพี่น้องจะได้รับ ค่าเช่าที่พี่น้องสบายใจในอัตราที่เป็นอัตราทุกปัญหาจะแก้ไขได้ถ้าเลือกหนึ่งหนึ่งสี่อย่างที่ท่านหัวหน้าเน้นถึงด้านสวัสดิการเสมอพี่น้องทุกคนจะได้รับการดูแลไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษที่มีคุณภาพให้หลานๆลูกๆเราได้มีคุณภาพไปแข่งขันกับคนอื่นได้เรียนจบ ก็บอกอยู่แล้วว่าจะได้เรียนจบถึงขั้นปริญญาตรีท่านหัวหน้าย้ำมากเลยว่าปริญญาตรีแต่ต้องมีงานทำ และยังไม่พอต้องมีการส่งเสริมทักษะให้พัฒนาตัวเองไปได้เรื่อยๆจะได้หาทางทำมาหากินที่สำคัญคนการดูแลรักษาต่อไปไม่ต้องรอหมอไม่ต้องรอเรียนพรรคโอกาสใหม่จะทำให้ด้วยการใช้ระบบ เอ ไอ และเมื่อแก่ก็ไม่ต้องห่วงจะมีชุมชนที่ฝึกการเป็นผู้บริบาลจะได้มีคนดูแลพี่น้องลูกๆหลานๆไปทำงานฝากพ่อจะเลือกพรรคโอกาสใหม่ไหมคะพี่น้อง ฟังแค่นี้อุ่นใจ แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่มี นะคะ บัตรสีเขียวเบอร์ บัตรโอกาสใหม่ที่ดีกว่าของคนดินแดงพญาไทขอบคุณค่ะ
เรามาเห็นว่ามันมีมีพรรคการเมืองที่ทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆ โดยไม่ได้มีอย่างอื่นแอบแฝงเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมเนี่ยนะครับสามารถตัดสินใจอย่างรวดเร็วผมมาอยู่ตรงนี้ดีกว่า นะครับเพราะอย่างสมัยผมอยู่รถไฟฟ้านะครับก็ตรงนี้เมื่อก่อนก็มานะฮะมาบ่อยเพราะมาต้องมาเวนคืนแถวนี้เหมือนกัน ทำทางขึ้นลงนะฮะตอนนั้นก็ ก็ต้อนรับโอเคนะฮะแต่ว่าก็มีคนที่ดุๆหน่อยนะฮะ มันก็ทำให้เกิดความสะดวกมากขึ้นนะครับ ธุรกิจบนถนนรัชดาเองก็ดีขึ้น แบบ มีทั้งแบบนะฮะทำงานประเภทอื่นก็ดีนะฮะอย่างที่เรารู้ใน
มากได้คะแนนเต็มทุกคนแต่ไม่มีอะไรตอบแทนนะจ๊ะแค่คำชม นั่นแหละค่ะ ท่านมองเห็นเรื่องของธุรกิจขนาดเล็กขนาดกลางขนาดย่อม เอส เอ็ม อี ปราบปรามธุรกิจนอมินี ท่านมีการเจรจาการค้าลดต้นทุนเกษตรกรของพรรคคุณจตุพรบุรุษพัฒน์ค่ะ
ที่ไม่สามารถจะ ได้ยินเสียงเนี่ย ก็เลยทำท่าเนี่ย นี่คือสิ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของคำว่าโอกาสใหม่ สำหรับผู้พิการทางหูที่ที่ไม่รู้ว่าคนพูดอยู่พรรคอะไร นะครับนี่คือนโยบายหนึ่งของพรรคโอกาสใหม่คือเราทุกประเภทนะเราจะเข้าไปดูแลตรงนี้ สวัสดีครับผมจตุพรบุรุษพัฒน์ครับหัวหน้าพรรคโอกาสใหม่ครับขอเสียงหน่อยครับ วันนี้มาเนี่ยผมบอกคุณไก่ว่า ผมเย็น วันนี้ตั้งรถมาเสร็จ ไม่รู้อะไรลงมามันหายไปปิดทิ้งเลย ผมว่าผู้สมัครในกทมเนี่ยนะ ผมว่าคุณไก่นี่ ไม่ธรรมดา แต่จะธรรมดาหรือไม่ธรรมดาไม่สำคัญ จากระบบราชการ ไม่ได้ว่าไม่ดีนะเพราะผมมาจากราชการ แต่เราต้องมีการปรับเปลี่ยน ให้มีการทันสมัยรวด ผมไปเดินดูละผมนั้นก็โอ้อยากจะอยู่ตึกอยู่แฟลตดูอะไรหน่อย มันเป็นปัจจัยสี่ของคนเรา บ้านที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มอาหารยารักษาโรค เดิมมันเป็นไปได้ยังไง อันนี้แหละเดี๋ยวคุณไก่จะเข้าไปแก้ไขให้พวกเรา เสียงเสียงมันเหมือนกับอ้อมแอมอ้อมแอมไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะ <laughs> มันต้องคึกคักเบอร์สิบเอ็ดคุณไก่เสียงมา ใจนะวันนี้จะยืนพูดถึงหนึ่งทุ่มเลยใครจะฟังก็ฟังไม่ฟังก็แล้วไป กรุงเทพมันเมืองใหญ่ คนมันเยอะ ความสว่างก็ไม่มี ขยะวันละหมื่นตัน แต่รู้อยู่ที่ไหนไปอยู่นู่นต่างจังหวัดบ้างอ่อนนุชบ้างไปอยู่หนองแขมบ้างเผาบ้าง มันก็ยังทิ้งอยู่มันก็เป็นแหล่งก่อเกิดเชื้อโรค ถูกสุด ทำไมอย่างไรโอ้โหออกจากบ้านไปเนี่ยมีเงินสามร้อยเนี่ยอยู่ได้ หมด ไอ้รถไปจ่ายก็พอดูแลพี่น้องประชาชนทุกอย่าง ก่อนเกิดจนถึงตายนะอ่าก่อนเกิดอ่ะท้องอ่ะท้องมีบำรุงครรภ์มารดาออก ปีนี้ หกเก้าเนี่ยงบลงทุนของประเทศไทยเนี่ย แปดแสนหกก็ได้ เพราะฉะนั้น ไอ้อย่างนี้มันแก้ได้ เพราะว่าปัญหามันอยู่ที่คนทำงานกับระบบ ถ้าหัวมันไม่สายขาไม่กระดิก ใช่ไหมใช่ หัวต้องนิ่ง หัวต้องนิ่ง ถึงจะทำงานใหญ่ได้ เราจะจัดสรรงบลงไปในพื้นที่นะครับแล้วก็มีงบท้องถิ่นก็ประมาณสักสามสี่หมื่นล้าน ตัวเลขกลมๆเลือกจริงนะ ไม่ใช่ยกมือยกมือว่า ขอให้ชนะแบบแลนสไลด์อ่ะอยากเห็นอ่ะให้มันขาดไปเลย ให้ชนะแบบแลนสไลด์ไม่ต้องมานั่งมาปุ๊บออกมาปุ๊บ ชนะแล้วเบอร์สิบเอ็ด ฝากเบอร์สิ
แล้วก็จากในส่วนหัวหน้าพรรคอ๋อเดินรอบค่ะเดินรอบ มีโทรโข่งเป็นของตัวเองประเทศไทยของเราดีขึ้น ให้โอกาสเองนะคะ เดี๋ยวรอท่านหัวหน้าพรรคและ รอสัญญาณในการเปลี่ยนนะคะ สี่ค่ะ มือไปถือป้ายถือมือไปว่าอยู่ชู
โอกาสทำด้วยมือคนทำงาน